โอ้โหเห็นไหมครับผม โอ้โหวันนี้ทะเลป่าตองฟ้าใสมากครับ แล้วสวัสดี แว็บทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับ แว็บโมโต PKT ครับ วันนี้วิ่งร้านเดิมครับร้านซูริตเบลดนะครับจากกระทู วันนี้ก็ไม่ได้วิ่งมาป่าตองครับแต่ว่าวิ่งไปกำมะลานะครับ กำมะลานี่ก็อยู่ทางขวาของป่าตองครับ แต่ว่าก็เกือบจะถึง เลยกะหลิมไปนะครับเลยกะหลิมไป เดี๋ยวไปดูนะว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เรายังอยู่ที่ หน้าโรงแรมป่าตองฮิลนะครับ วันนี้ฟ้าฝั่งป่าตองใสมากครับนี่ดู โอ้ยเห็นเรือแต่ไกลเลยครับน่าจะเป็นเรือบรรทุกน้ำมันนะโอ้โหดูสิ โอ้ยสุดขอบอ่ะวันนี้สุดขอบอ่ะ ก็ไปเที่ยวทะเลมาเหมือนกันนะไปเที่ยวเกาะราชา โอ้โหดูทะเลป่าตองนะสวยมากเอาล่ะเดี๋ยวตัดไปดูที่กะหลิมดีกว่า จะสวยกว่าครับ นี่ดูว่าป่าตองบีตอนนี้ สวยมาก ตรงนี้ก็เราผ่านกำลังผ่านหน้าโนโวเทลมา นี่ตรงนี้มีคนมาเล่นน้ำกันอยู่พอสมควรนะเห็นก็บอกว่าตรงนี้มีปลาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองมาดำดูอะ แล้วไม่มีคนด้วยนะ ถนนเส้นนี้นี่ผมบอกเลยนะถ้าเกิดว่าเขาทำเป็นการแข่งรถสไตล์ยุโรปแทมอิวอะไรแบบนี้ไอ้ที่แข่งจับเวลาปล่อยไปทีละคันนะผมว่า ถนนสายนี้น่าจะสร้างรายได้ให้กับ phuket เยอะนะนี่ดูนี่คุณดูทะเล phuket วันนี้ทะเลป่าตองโอ้โหดูว่า ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย นี่ฮะเวลาวันทำงานเนี่ยมันดีจริงๆวันเมื่อวันสองวันก่อนที่ผมไปเกาะราชารู้ไหมฮะ แม่ พายุมันมาบังทิวทัศน์ครับ เสียดายจริงๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กะหลิมนะนี่ดูทะเล phuket นะ ทะเลป่าตองคุณดูสิครับผม โอ้โห แล้ว คลื่นเงียบสุดๆนะดูครับนี่ตรงนี้โอ้โห นี่มันวิวพาโนรามาชัดๆ โอ้โหคุณดูครับคุณดู ดูสิครับน้ำใสขนาดไหน ใสสุดๆนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปกำมะลาครับเดี๋ยวต้องขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับโอเค เอาละครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป ฝั่งกมลาแล้วนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกนะเส้นทาง มันน่าจัดแข่งจับเวลามากครับแพรมิวนี่ผมว่ามัน สุดติงเลยนะ แล้วถนนด้านนี้เพิ่งสร้างใหม่ด้วยแล้วช่วงนี้รถน้อยครับ ถ้ารถน้อยนี่จัดแข่งได้สบายๆเลยครับแพรมิว ลองคิดดูว่า มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจ phuket ได้เยอะนะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปส่งแกร็บครับ <laughs> แล้วเราไปพูดถึงเรื่องรถแข่งได้ยังไงวะเนี่ยมัน คือตอนนี้มันอยู่โหมดในการแนะนำเรื่องแกร็บนะ ตอนนี้ก็เกือบจะครบ1 เดือนแล้วนะ เมื่อวานก็ได้แค่2 เที่ยวเองครับเพิ่งกลับมาจากเกาะกลับมาจากเที่ยวช่วงนี้ได้งานน้อยไม่รู้เป็นอะไรที่ phuket นะ ผมได้แค่2 งานวันก่อนนู่นดีสุดเลยได้5 งานนะครับแต่ว่า2 วันที่ผ่านมาเมื่อวานกับวันนี้ได้2 งานเอง วันนี้ก็เพิ่งได้งานที่2นี่แหละครับ กำมะลานี่ไม่เคยพาเพื่อนๆมาชมนะ นี่มาดูเส้นทางครับถ้าใครมาเที่ยว phuket นี่ดูครับ เส้นทางลัดเลาะริม เขานะแล้วก็เห็นวิวทะเลมันสวยมากครับ Biker ไม่ควรพลาดนะผมบอกเลย biker ไม่ควรพลาดเพราะว่าถนนนี่เพิ่งทำด้วยดูครับ ดูพื้นผิวจราจรนะ คือแต่ว่าน้ำทะเลดูสิโอ้โห อยากขับมอเตอร์ไซค์แล้วกระโดดจากนี่ลงทะเลไปเลย เหมือนในหนังอะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าแกร็บจะบินได้ เอาละเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ไอกัวน่าบีช อ๋ออีกัวน่าบีช นี่เจนเกียร์นี่ดู biker นี่น่าจะถูกใจสิ่งนี้ เพราะว่าแต่ biker เลยผมก็ยังถูกใจนี่ครับเข้าโค้งแบบลอสซี่ครับว้าว ว้าว แล้วคุณลองคิดดูถ้าใครมีบิ๊กไบค์นะโอ้โหเส้นนี้สุดจัดสุดจัด นี่ดูโอ้โหสวยมากตรงนี้สวยมาก ภายในเขตสอบสวนสภ.กำมะลาโอ้ยน้องช้างน้องช้าง โอ้ยตัวเบิ่มเลย อะไรนะกานา กาวาตานิเดี๋ยวนะ ชื่อ นาคาลีไม่ใช่ฮะ เมื่อตะกี้นี่น่าจะเป็นฝรั่งครับสั่งเพราะว่ามันเขาบอกว่า first one on the left อยู่ซ้ายมือก็บอกว่าขึ้นเนินมาแล้วก็อยู่ซ้ายมือใช่ไหม โอ้ช้างเพียบเลยครับผมตรงนี้ นั่งทุกตัวเลยอ่ะดูสิครับ เลยป้อมไป โอเคน่าจะที่นี่แหละ แป๊บหนึ่งนะ โอ้นี่ไง วิลเลจนี้นี่เอง วิลเลจนี้แหละ เอาละขึ้นไป ก็บอก first one on turn left ซ้ายมือออฟฟิศแรกซ้ายมืออ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอเคดังนั้นเราก็มาส่งถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จบไปครับงานที่สอง เอ้ยแมว แมว แมว นี่เดี๋ยวละครับส่งเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ ดูครับราคาสินค้า250 บาทนะอย่างเดียวนะแล้วก็ค่าส่ง44 บาทนะครับแล้วก็รวมทั้งหมด ลูกค้าจ่าย249 บาทนะครับ จริงๆราคางานเต็มๆก็คือ84 บาทนะครับแต่ว่าเราได้รับจริงเนี่ยแค่44 บาทเท่านั้นนะครับโอเคยืนยันจบไปครับงานที่2นี่คุณดูสบายมากครับ คุณดูวิวล่าตรงนี้ อึ๊บจุ๊บโอ้ย นี่ดูอ่ะโอ้สวยมากวิวล่า โอเคถ้างั้น Let's go กลับกระทู้ครับผม